เจอแล้วนะคะ เต่าหลังจากที่พี่จอยบอกว่าหายไปนะคะ เดี๋ยวพี่จอยจะเอาไปปล่อยนะคะ ตามไปดูด้วยกันเลยนะคะ ขอให้ทุกคนโชคดีมีชัยโชคดีร่ำรวยร่ำรวยเฮงเฮงรวยรวยกันนะคะ มันเป็นอะไรที่พี่จอยทึ่งมากๆ แล้วก็แปลกใจมากๆเลยนะคะ ที่พี่จอยหาเขาทั่วบ้านไม่เจอนะคะ หลังจากที่เขาอยู่กับพี่จอยมา1คืนนะคะ แล้วหลังจากนั้นพี่จอยก็ ไปเจอเขาที่ในห้องน้ำนะคะ ก็เป็นสิ่งที่มหัศจรรย์มากๆเลยนะคะ แต่พี่จอยก็ไม่สามารถที่จะเลี้ยงเขาอยู่ที่นี่ได้นะคะ เพราะว่าพี่จอยจะต้องเอาเขาไปอยู่ที่ที่เขาสมควรจะอยู่และปลอดภัยนะคะ ตามพี่จอยไปดีกว่าเนาะ สวัสดีค่ะ เพื่อนๆที่น่ารักทุกคน วันนี้พี่จอยก็ เจอเต่าแล้วนะคะ หลังจากที่เมื่อวานที่พี่จอยขึ้นไลฟ์สดพี่จอยบอกว่า เต่ามันหายนะคะ <coughs> ผลสุดท้ายพอพี่จอยลงจาก ไลฟ์สดนะคะ พี่จอยก็ไปหาตามพงหญ้าอีกรอบหนึ่งก็ไม่เจอนะคะ แล้วก็ไปเข้าห้องน้ำผลปรากฏว่าเจอนะคะ แปลกใจมากไปหาในห้องน้ำเป็น10รอบนะคะ หาไม่เจอนะคะ ทั้งๆที่ในห้องน้ำไม่มีอะไรกีดขวางนะคะ ไม่มีอะไรเลยนะคะ โล่งๆเลยนะคะ แต่ก็หาเขาไม่เจอนะคะณตอนนี้พี่จอยหาเจอในห้องน้ำใช่ไหมคะก็อยู่กับพี่จอยอีกคืนหนึ่งนะคะ อยู่ พี่จอยก็เอาใส่ถังไว้แบบนี้นะคะ คือ เอาไว้ในกระมังเขาปีนออกได้เนาะเขาจะเดินเพ่นพ่านทั่วบ้านใช่ไหม ตอนนี้พี่จอยใส่ถังเขาก็อยู่นิ่งๆอยู่ในถังนะคะ ก็ได้เวลาที่พี่จอยจะต้องเอาเขาไปปล่อยนะคะ เอาไปอยู่ใน ที่สมควรที่เขาจะอยู่นะคะ ที่ปลอดภัยที่สุดเนาะ นะคะ ตามกันไปเลยค่ะ เดี๋ยวพี่จอยจะเอาไปปล่อยนะคะ นี่ค่ะ ตั้งใส่มอเตอร์ไซค์เรียบร้อยนะคะ เราไปกันเลยดีกว่าเนาะ ไปกันเลยค่ะ เราเอาเต่าไปปล่อยดีกว่านะคะ จากหน้าบ้านพี่จอยไปก็ประมาณ 500 เมตรนะคะ ไปวัดนะคะ ไปเลยค่ะ ก็ใกล้จะถึงแล้วนะคะ นี่ค่ะเป็นสวนสาธารณะของ หลังวัดเรานะคะ เป็นที่ออกกำลังกายแล้วก็มีสระน้ำนะคะ พี่จอยจะเอามาปล่อยตรงนี้นะคะ นี่ค่ะ นี่นะคะแม่น้ำแล้วก็บริเวณที่ พี่จอยจะเอามาปล่อยนะคะ ก็ขอวันนี้เป็นวันที่ดีๆแล้วก็เป็นวันที่ ให้พี่จอยมีความสุขนะคะได้การในทำสิ่งที่ดีแล้วก็ขอเผื่อแผ่ ความโชคดีมีชัยให้กับเพื่อนๆด้วยนะคะ นี่ค่ะ พี่จอยจะเอาลงไปปล่อยนะคะ แถวนี้ก็จะเป็นที่ที่พี่จอยมาเดินออกกำลังกายประจำนะคะ ช่วงนี้ก็แล้งมากๆนะคะเป็นอะไรที่ น้ำน้อยพอสมควรนะคะ แล้วก็ที่เห็นลิบๆตรงนู้นก็คือจระเข้นะคะ เป็นสัญลักษณ์ของ จังหวัดพิจิตรนะคะ นี่เลยค่ะ รอบๆสระนะคะที่พี่จอย มาเดินประจำนะคะมีเวลาว่างพี่จอยก็จะมาออกกำลังกาย ประจำนะคะ อันนี้เขาก็จะมีบันไดลงนะคะ ลงไปที่น้ำเนาะ นะคะเราไปปล่อยกันนะคะวันนี้ เราจะได้ทำความดีร่วมกันนะคะ นี่ค่ะ เป็นทางลงที่ไม่น่าลงอ่ะมัน เหมือนกับว่ามัน จะลื่นหรือเปล่า เพราะว่าปีนี้น้ำแห้งมากๆเลยนะคะ มันก็จะเป็นอะไรที่สโลปลงเนาะพี่จอยก็ถอดรองเท้าดีกว่านะคะ นี่ค่ะ ทุลักทุเลพอสมควรนะคะ เพราะว่า ทางลงตรงนี้นะคะ มันก็จะสโลปลงแบบนี้เลยนะคะ มันก็จะลำบากในการที่ ลงมานะคะ นี่ค่ะ พี่จอยก็จะปล่อยเลยนะคะ สาธุสาธุค่ะ ขออโหสิกรรมทุกสิ่งทุกอย่างที่ ทำมานะคะ ก็ขอให้ ไปอยู่ในที่ดีเนาะ นะคะ ขอให้มีโชคมีลาภมีสิ่งดีๆเข้ามาในชีวิตของพี่จอยด้วย แล้วก็ ของ เพื่อนๆทุกท่านที่รับชมนะคะเอา ไปปล่อยดีกว่าเนาะเพราะว่าพี่จอยไม่สามารถที่จะ อุ้มลงปล่อยได้นะคะ เพราะว่าที่มันชันมากๆตรงนี้นะคะ ไปเลยค่ะ นี่ค่ะ นี่ค่ะ บ๊ายบายนะจ๊ะเจ้าเต่าน้อย ขอให้โชคดีนะคะ ไปค่ะ โชคดีนะคะ โชคดี เอาอยู่บ้านหลายๆวัน2 วันเนาะ ไปแล้วนะคะ ไปแล้ว โชคดีค่ะ โชคดีนะคะ โชคดี ขอให้มีความสุขนะคะ อยู่รอดปลอดภัยนะคะ แล้วก็ ขอให้พี่จอยแล้วก็ครอบครัวของพี่จอยจงประสบผลสำเร็จในทุกสิ่งทุกอย่างนะคะ แล้วก็ เพื่อนๆที่รับชมด้วยนะคะ ขอให้เพื่อนๆโชคดี เขาขึ้นมาเล่นน้ำแล้วค่ะ เขากระดีกระดาเลยนะคะ แล้วก็เหมือนกับว่าเขาก็จะมามองพี่จอยนะคะ ไปเลยค่ะ ไปเลยนะคะ ขอบคุณนะคะ ขอบคุณที่มา อยู่กับพี่จอยนะคะ ไปแล้วนะคะ ไปแล้วหนูนู่นเลยนะคะ ไปแล้วค่ะ ขอบคุณนะคะ ขอบคุณเพื่อนๆที่รับชม ขอบคุณทุกกำลังใจด้วยนะคะ ขอบคุณค่ะ สวัสดีค่ะ ไปกันแล้วค่ะ กลับบ้านนะคะ อากาศร้อนมากๆเลยช่วงนี้นะคะ นี่ค่ะ บรรยากาศนะคะ โอเคค่ะ